วันนี้เราจะมารีวิว นี่ กลับด้านไหมไม่กลับ ดูกันแกปกติใช้รองพื้นเบอร์ประมาณไหน โทน skin tone
Skin tone ประมาณเนี้ย คือประมาณไหนอะ
เธอไหนก็ได้ Estée Lauder นะคะ เบอร์อะไร เบอร์อะไร
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วอ่ะ
แรงมาก โอเค แจกอุปกรณ์ นี่ skin tone เราต่างกันไง มันจะได้แบบ finish ออกมารู้เลยว่าเป็นไง คือมุกก็โอนชมพูกว่าไง แต่พี่อะแบบ
เหลือง
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบเนียนเรียบเนียนอยู่นะ
น้องนุ่มจังเลยอะ
เออ นุ่มใช่ไหม
น้องนุ่มมากน้องอ้วนมากด้วย
เหมือนแบบว่าเราไม่ต้องลงรองพื้นเยอะอะแน่นแต่ง่าย
เล่นแต่ง่าย
เออไม่ออกไหมปกติกว่าจะ cover มันต้องแบบ full coverage
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว พี่ว่าไง
อย่างน้องนุ่มมาก
ใช่ มันนุ่มแบบ เนี่ยดูดิ นุ่มนิ่มมากได้ความแน่นแบบ
นุ่มมาก
natural จริงๆ
เออมันไม่โป๊ะมันไม่โบ๊ะไม่หนา
เออ มันไม่หนา มันไม่เหมือนแบบว่า พอกลางวันมันจะหยาๆ หรือว่ามันจะดูเอจอะไรอย่างเงี้ย ไม่
อย่าคนใต้อ่ะ
สักยานี่
หิวเลย